เอ่อตอนนี้เราอยู่ที่หน้าป้อมพระสุเมรุนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ตามผมมาเลยครับ นี่ครับ นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานพระรามแปดครับ นี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สะพานที่เห็นสะพานนี้อยู่เป็นสะพานพระรามแปดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมแม่น้ำเนี่ย นี่เพื่อนร่วมงานผมครับกีตาร์ครับหลาครับหลาครับ ตอนนี้เราได้มาอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วครับ